สวัสดีครับ พบกับสวนคุณแก่นวันนี้นะครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวชม ค้างถั่วฝักยาวนะครับ ข้างในสวนนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นบริเวณที่ปลูกถั่วฝักยาวเอาไว้นะครับ แต่ยังเข้าไปไม่ถึงนะครับ จะเห็นว่ามีชะอมอยู่ครับ เป็นร่องของชะอมกับ ต้นมะละกอครับ มะละกอพันต้นเตี้ยแต่เริ่มสูงแล้วครับ ปลูกมะละกอเป็นร่องไว้ครับ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปชมนะครับ มีชะอมตอนนี้ชะอมสูงแล้วครับต้นสูงนะครับระดับ ศีรษะนะครับ ระดับศีรษะของเราประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเซนถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนแล้วครับ นะครับยังไม่ได้แต่งกิ่งนะครับเดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งนะครับจะแต่งกิ่งนะครับ ชะอม ไม่มีเวลาเก็บครับก็เลย <laughs> เห็นว่าใบใบค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้นะครับวันหยุดนะครับ เดี๋ยวจะมาตัด แต่งแต่งนะครับตัดใบออกนะครับเพื่อให้มันแตกยอดใหม่นะครับ ไป เดินมาก็ตามร่องมานะครับก็จะเจอค้างถั่วฝักยาวครับครับ ตรงนี้ปลูกเล็กน้อยเองครับ หลุมขุดหลุม หลุมละสามเมล็ด นะครับหยอดลงไป นะครับก็มีสักประมาณ สิบสองถึงสิบสาม หลุมนะครับแบ่งเป็นสองด้าน นะครับ แบ่งเป็นสองด้านของร่อง นะครับ ก็ ใช้ ไม้ ไม้กระถิน นะครับมาทำเป็นค้าง ตัดกิ่งกระถิน กิ่งสะเดา นะครับแล้วก็กิ่งไม้ยูคา จากปีก่อนนู้นนะครับมาทำเป็นค้าง นะครับเสียบลงไปครับเสียบดินลงไปนะครับ หลุมนึงก็ใช้ประมาณสาม กิ่งนะครับ ถึงสี่ แล้วก็ห้ากิ่งนะครับขึ้นอยู่กับขนาดของไม้ที่จะทำค้างนะครับอย่างเช่น หลุมนี้นะครับใช้ทั้งหมด สี่กิ่งสามกิ่งนะครับ สามกิ่งของ กิ่งกระถินนะครับ ทำค้างแล้วก็ไขว้กันไว้นะครับไม่ต้องใช้เชือกมัดนะครับ เสร็จแล้วพอถั่วโตขึ้นมาก็จะเลื้อยขึ้นไปเองครับ เลื้อยขึ้นไปเอง นะครับ เลื้อยขึ้นไปถึงด้านบนไม่ใช้ไม้สูงมากครับ แต่ว่า ใช้สักประมาณ ร้อย ถึงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับ นะครับปลูกไว้อยู่ใกล้ๆกับต้น น้อยหนาด้วยนะครับ โดยความสูง หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร แต่ก็มีไม้บาง กิ่งนะครับที่มันสูงมากก็มีนะครับเพราะว่าเราหาไม้ไม่ได้ก็มีสูงประมาณสองเมตรครับนะอย่างเช่นกิ่งนั้นนะครับ ก็ ผลของการปลูกนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ก็ ก็ มีผลผลิตให้เห็นนะครับ ก็ออกฝักอย่างที่เห็นนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้ปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ ไม่มีการใส่ปุ๋ยใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ แมลงมีรบกวนครับ มีมดดำครับนี่นะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ มีมดดำ นี่นะครับ ชัดเจนครับ มีมดดำรบกวน นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเพราะว่าเราไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลง เดี๋ยวเราไปดูเพี้ยครับ เพี้ยมีมีเพี้ยด้วย เดี๋ยวจะไปดูเพี้ยพาไปดูเพี้ยนะครับ เพี้ยสีดำๆ เช่นถั่วฝักยาวฝักนี้ครับ มีเพลี้ย นี่ สีดำๆครับ ติดกับถั่วฝักยาวเลยครับ แต่เขาเขาอยากกินก็ปล่อยเขากินไปนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช้สารเคมี เพื่อป้องกันตัวเราเองจะได้ไม่เป็นอันตรายนะครับ การที่ เพลี้ยเขามากินก็แสดงว่ามันไม่มีสารพิษ ก็ปล่อยเขากินไปนะครับ ถือว่าอาหารนั้นเราก็กินได้อย่างปลอดภัยนะครับ ปลูกไว้กินครับ วันนี้เก็บไปแล้วครับ ได้เยอะพอสมควรนะครับ เก็บไปแล้วนะครับ ก่อนที่จะมาถ่ายนี้เก็บเรียบร้อยแล้วครับ แต่พามาเดินมา เที่ยวชมว่าค้างถั่วฝักยาวปลูกแล้ว ปลูกอย่างไรนะครับ ใช้วิธีการทำค้างอย่างไรทำค้างแบบง่ายๆครับ เอาไม้มาเสียบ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 ล้อมรอบหลุมครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาเลื้อยขึ้นไปเองนะครับ ปล่อยให้เขาเลื้อยขึ้นไปเอง ถ้ามีไม้ เสียบให้เขาเขาจะเลื้อยขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็ออกฝัก เยอะแยะนะครับ แต่ถ้า ปล่อยให้เขาเลื้อยอยู่กับพื้นดินนะครับ ฝักก็จะไม่ดกนะครับ ฝักก็จะไม่เยอะนะครับ มันจะก็จะมีแต่ว่าไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีเราต้องทำค้างให้เขานะครับ เดี๋ยวไปดูครับถั่วที่เราเก็บไว้ครับ ย้อนกลับมาครับ ไว้บนรถเรียบร้อยแล้วครับ เก็บ ถั่วฝักยาวค้างนิดเดียวนะครับ แต่ว่า ได้ค่อนข้างเยอะนี่ครับ เยอะมากครับ แล้วก็ได้มะเขือ นะครับ สักประมาณ น่าจะสี่กิโลขึ้นนะครับ ถุงประมาณนี้น่าจะได้นะครับ อาจจะสี่โลนะครับสามโลถึงสี่โลเลยครับ ได้ หัวปลีนะครับ หรือปลีกล้วยนะครับ พอดีกล้วยล้ม ออกปลีมานะครับ ออกหวีกล้วยมาเรียบร้อยกล้วยล้มครับ ก็เลย ตัดครับ นะครับ กำลังออกเครือนะครับ ก็ไม่เป็นไรล้มไปแล้วก็เรากินหัวปลีแทนนะครับ แล้วก็มีถั่ว เอ้ย <laughs> ไม่ใช่นะครับพริกนะครับพริกพริกสดนะครับ เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับเอาไปรับประทานที่บ้านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็พามาเยี่ยมชมนะครับ ในส่วนของ ถั่วฝักยาวนะครับ ก็ คงจะ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็รอติดตามคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ